I've b e e t e r all, sorry he loved her ช่วยเวลาที่เงายม,มร้องว่าฉันคุยกับคนอื่นยุ่บ้างจะไม่มีใครสมารถแจ้นทีเธอได้เลยก็เพราะไม่มีใครเหมือนกันมันเลยแทนเธอไม่ได้ลองหายแทบตายแต่อย่างไรเธอก็ไปถ้าควนวันเธอฉันคง

i never gone, bro, bro And I'ma do this till I die and I ain't talking shit Just cause I'm Just cause I'm Yeah uh, uh, uh. so. Hold, Hold up Okay Wow Wow <coughs> I'm clouds, I'm eyes a little bit i a bitch. I'm style Wow ได้เลครับบอกแล้วกินกูไม่ลงหรอก ชนะเฉยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแลวก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ